สำหรับในส่วนของเช้าวันนี้นะครับจะเป็น วันพุธที่ สิบสอง และก็ในส่วนของวันพรุ่งนี้จะเป็นวันพฤหัสที่ สิบสาม มิถุนายน พี่น้องเกษตรกรครับในส่วนของการจัดงานขายของชัยพฤกษ์เกษตร Drive to ในงานวัน Shopping Day ผมอยากจะนำเรียนนะครับว่าหลายท่านอาจจะอยู่ในต่างเขตต่างพื้นที่ ถ้าท่านมาจากอำเภอท่าใหม่ ผ่าน สี่แยกเขาระยาตรงไปนะครับพอตรงไปนั้นชัยพฤกษ์ Drive to จะอยู่ด้านซ้ายมือ ส่วนถ้าท่านที่มาจากมะขามก็อาจจะต้อง ยูเทิร์นตรงในส่วนของสี่แยกเขาระยานะครับ แล้วก็ ลงทางด้านซ้ายมือชัยพฤกษ์เกษตร Drive to ก็จะได้ร่วมกับบริษัท เคมีเกษตรชั้นนำที่เป็นมาตรฐาน ร่วม สามสิบ บริษัทมาจัดงานขาย คือเราจัดเป็นกิจกรรมทุกปีนะครับทั้งนี้เพื่อที่จะให้พี่น้องเกษตรกรได้มีโอกาสได้รับ สินค้าดีมีคุณภาพแล้วก็รายการพิเศษ ซึ่งในส่วนของรายการพิเศษตรงนี้ก็อยากจะเรียนว่า เป็นรายการที่เราอาจจะแยกออกมาได้ก็คือท่านซื้อผลิตภัณฑ์ในของบริษัท แต่ละบริษัทก็จะมีรายการแถมอยู่ในนั้นอาจจะเป็นเช่น รายการสามแถมหนึ่งของทีมเกษตรห้าแถมหนึ่งของ ในหลายๆบริษัท ส่วนในด้านของเคมีเกษตรก็อาจจะเป็นรายการสิบแถมหนึ่ง ผมยกตัวอย่างเช่นสารกำจัดวัชพืชก็เป็นหนึ่งแกลลอนแถมหนึ่งลิตรก็ถือว่าเป็นรายการแถมที่ดีมากทีเดียว ท่านซื้ออาหารเสริมทางใบและทางดินของทีมเกษตรท่านก็จะได้ สามแกลลอนแถมหนึ่งแกลลอนนะครับสามถังแถมหนึ่งถัง อันนี้คือส่วนที่มีทุกบริษัท ในส่วนที่สองเมื่อท่านซื้อสินค้าในของบริษัทต่างๆเหล่านั้นก็อาจจะมีรายการแถม อีกเป็นอีกส่วนหนึ่งในแต่ละบริษัท ซึ่ง จะเป็นในส่วนของกระติกเป็นตู้เย็นเป็นพัดลมเป็นอะไรๆอีกหลายๆอย่างเช่นหลายท่านก็อาจจะได้จากบริษัทอย่างเช่นที่ผ่านมาท่านซื้อสินค้าของบริษัทโซตัสอินเตอร์เนชั่นแนลหรือบริษัทต่างๆก็จะได้รับอันนี้คือส่วนที่ท่านได้รับจากบริษัท ทีนี้มาดูส่วนที่สองครับเป็นส่วนของการ ได้รับรางวัลใหญ่ ก็เป็นประจำทุกปีครับรถจักรยานยนต์อุปกรณ์ไฟฟ้าสร้อยคอทองคำและรางวัลอื่นๆอีกมากมาย ซึ่งในส่วนของรางวัลต่างๆเหล่านี้ ชัยพฤกษ์เกษตร Drive to ก็จะเป็นผู้จัดหามาส่วนหนึ่งและในส่วนของบริษัทที่ได้ร่วมงานก็ได้มอบให้เป็นรางวัลกลางอีกส่วนหนึ่ง นี่คือในส่วนที่สองที่ท่านจะได้รับจากการมาร่วมงาน ในส่วนที่สามครับก็จะมีการสะสมยอด หลายท่านอาจจะชอบไปต่างประเทศ ในแต่ละบูธอาจจะมีรายการพิเศษให้ท่านได้สะสมยอดเพื่อไปทัวร์หรือสะสมยอดเพื่อลุ้นรางวัลใหญ่ในช่วงท้ายปีจะเป็นรถจักรยานยนต์ทัวร์ทั้งยุโรปทัวร์ทั้งเอเชียก็แล้วแต่อันนี้เป็นส่วนที่สามที่ท่านก็จะได้รับ และที่สำคัญครับเมื่อท่านมางานชัยพฤกษ์เกษตร Drive to อาหารเครื่องดื่ม อิ่มทั้งวันอร่อยทั้งวันและก็ไม่มีวันหมดซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นธรรมเนียมที่เราปฏิบัติกันมาตั้งแต่ ในอดีตจนถึงปัจจุบันเรียกว่าทำมางานชัยพฤกษ์แล้วท่านก็มีความสุขท่านได้สินค้าดีมีคุณภาพอิ่มอร่อยนะครับนี่คือส่วนที่ผมอยากจะเรียนประชาสัมพันธ์และก็อยากจะ เชิญชวนพี่น้องเกษตรกรชาวสวนมาเยี่ยมมาชมครับไม่ซื้อไม่หาไม่เป็นไรครับแต่เราจะได้มีโอกาสมาดูการพัฒนาสินค้ามาดูผลิตภัณฑ์มาดูในส่วนของความรู้ โดยเฉพาะในส่วนผมเองนั้นก็จะตั้งจุดประจำเป็นฝ่ายประชาสัมพันธ์ส่วนหนึ่งแล้วก็ในช่วงมีงานขายเนี่ยผมจะไปอยู่ในบริเวณเต็นท์ที่ใช้ในการรับประทานอาหารพี่น้องเกษตรกรมีข้อมูลมีข้อสงสัยมีโอกาสที่จะได้พบปะแลกเปลี่ยนพูดคุยกันก็เรียนเชิญนะครับในส่วนของบริเวณเต็นท์ที่เราใช้รับประทานอาหารด้านข้างของชัยพฤกษ์เกษตร Drive to ในส่วนของงานนี้ ในบริษัทต่างๆก็พยายามที่จะเอา รายการพิเศษเอา เคมีเกษตรในยุคปัจจุบันเจไตเองก็มากันครบนะครับทั้งในด้านของเอ่อเกี่ยวกับเคมีเกษตรในด้านของปุ๋ยและในส่วนของโดรน ก็จะมีโดรนทั้งในด้านของ เอ็กซ์ เอ จี แล้วก็ในส่วนของ ดี เจ ไอ จากฟาร์มอินโนฟาร์มอินโนก็คืออยู่ในเครือเดียวกับบริษัทเจียไตก็เป็นอีกธุรกิจหนึ่งนะครับทีนี้มาดูในเรื่องของแนวคิดมุมมองในด้านของการดูเลือกซื้อหาผลิตภัณฑ์ พินัสกรที่ได้ติดตามสาระในช่วงตั้งแต่วันที่สิบวันที่สิบเอ็ดที่ผ่านมาผมก็นำเรียนแล้วนะครับว่าปัจจัยการผลิตนั้น ปัจจัยการผลิตเนี่ยถ้าเราจะแยกออกเป็นสองส่วนส่วนหนึ่งก็คือนำมาบำรุงพืชหรือไม้ผลของเรา ในส่วนที่สองก็คือ นำมาเพื่อปกป้องคุ้มครองไม่ให้พืชหรือไม้ผลของเรานั้นเสียหายจากศัตรูพืชจากศัตรูพืชเนี่ยมันรวมทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแมลงโรคไวรัสแบคทีเรียหรือจะเป็นในเรื่องของดินฟ้าอากาศก็ถือเป็นศัตรูพืชชนิดหนึ่งที่ไม่มีเชื้อสาเหตุ เพราะฉะนั้นเวลาที่เรามาร่วมในงานเนี่ยเราก็จะได้มีโอกาสดูผลิตภัณฑ์ต่างๆในส่วนของปัจจัยที่ใช้ในการบำรุงดิน หรือปรับปรุงโครงสร้างของดิน จะมีในส่วนของปุ๋ยอินทรีย์ ปุ๋ยอินทรีย์เนี่ย มีบริษัท ที่เรารู้จักกันในนามของ ปุ๋ยอินทรีย์ซันบาร์กก็มา ซันบาร์กเนี่ยเป็นปุ๋ยอินทรีย์ที่มี ประสิทธิภาพมีลักษณะของคุณสมบัติในการฟื้นฟูอย่างดีทีเดียวก็ลองมาดูกันนะครับมาชมกัน ในด้านของสารปรับปรุงดินจะเป็น humic acid fulvic acid ก็มีกันเกือบทุกบริษัทและก็มีรายการพิเศษด้วย รายการพิเศษอย่างเช่นของเบนไมเยอร์ก็มีนะครับ ใน ผลิตภัณฑ์ของเบนไมเยอร์เนี่ยถือว่าเป็น ธุรกิจในด้านของ เขาเรียกว่า วิทยาศาสตร์เคมีคืออิงทางด้านวิทยาศาสตร์ทั้งหมด แล้วผลิตภัณฑ์ก็อธิบายยากก็มาฟังในเรื่องของผลิตภัณฑ์เหล่านี้ ในด้านของ ปุ๋ย ก็เรียกว่าจะมีบริษัทที่มาร่วมในการจัดงานขาย ในกลุ่มของปุ๋ยเคมีทั้งอินทรีย์เคมีและก็ปุ๋ยเคมี ในในทุกๆงานพี่นักสกรก็มีโอกาสที่ท่านจะได้เลือกดูเลือกหาซื้อมีรายการพิเศษนะครับสำหรับการ ได้ซื้อปุ๋ยท่านก็ได้รับคูปองไปลุ้นรางวัลใหญ่และก็มีในส่วนของซื้อปุ๋ยก็ได้รับการแจกแถมจากในส่วนของบริษัทปุ๋ยเอง ในเรื่องของปุ๋ยนั้นเราก็พอที่จะเห็นภาพนะครับว่าปุ๋ยเคมีก็จะมีทั้งในแหล่งคือปุ๋ย สามสี ที่เราเรียกว่าปุ๋ยเบาคำว่าปุ๋ยเบานั้นหมายความว่าเม็ดที่หนึ่งเป็นไนโตรเจนสีที่หนึ่งสีที่สองหรือเม็ดที่สองก็จะเป็นฟอสฟอรัสสีที่สามก็จะเป็นโพแทสเซียมในส่วนของสีที่สี่ก็จะเป็นอินทรีย์วัตถุ บางครั้งอาจจะมีแค่สามสีบางครั้งอาจจะมีสีสีอันนี้คือปุ๋ยเบาแต่ละเม็ดแต่ละเม็ดนั้นก็คือธาตุอาหาร อีกกรณีหนึ่ง ก็จะเป็นปุ๋ย compound ในปุ๋ย compound นั้นก็จะมีแหล่งที่มาแหล่งแตกต่างกันนะครับออย่างเช่นอาจจะปุ๋ยกระต่ายก็มาจากในส่วนของรัสเซียก็ละลายได้เร็วละลายได้ดี ที่ผ่านมาเราก็จะใช้ปุ๋ยในส่วนของปุ๋ยต่างๆปุ๋ยฟูจิเทค ปุ๋ยจากเยอรมันนะซึ่งในส่วนของตรงนี้ เราก็รู้จักพีระมิดปุ๋ยม้าสิงอะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นปุ๋ยเหล่านี้ก็คือปุ๋ยที่มีคุณสมบัติในการใส่สารเข้าไปเพื่อ การละลายช้า เพื่อที่จะให้ปุ๋ยเหล่านี้เป็นประโยชน์กับพืชซึ่งพี่น้องเกษตรกรสามารถเลือกได้ครับท่านต้องการปุ๋ยที่แตกตัวเร็วละลายเร็วมี ก็จะไปดูในส่วนของปุ๋ยที่ อย่างเช่นกระต่าย ถ้าท่านต้องการที่จะใช้ปุ๋ยที่ใส่ไปแล้วมีประโยชน์กับพืชยาวนานก็จะเป็นทั้งพีระมิดเป็นทั้งมาสิงเป็นทั้งฟูจิเทคหรือจะเป็นในส่วนอื่นๆนี่คือ ในส่วนของคำอธิบายในเรื่องของปุ๋ย ในด้านของสารปรับปรุงดินนอกจาก humic acid fulvic acid ซึ่งบางส่วนครับอยู่ในผลิตภัณฑ์ตัวเดียวกัน และบางส่วนก็แยกออกจากในแต่ละส่วนกัน อย่างเช่นตัว เคทิโอนิก ของ ยู พี แอล แล้วก็เป็นไพลาตัส เคทิโอนิกก็คือ humic acid ไพลาตัสก็คือ fulvic acid humic acid ปรับปรุงโครงสร้างดิน fulvic acid ไปกระตุ้นราก ถ้าเป็นในกลุ่มของอาหารเสริมก็จะเป็น ที เค พัท ที เค ซอยหนึ่ง ที เค ซอยสอง เซอร์คอนของทีมเกษตร ถ้าเป็นในส่วนของฮิวมิกบวกฟูลวิกในรูปสำเร็จอย่างเช่น เคฮิวเมต จากบริษัทโซตัสก็จะเป็นทั้งฮิวมิกและก็ฟูลวิก ในส่วนของตัวที่จะไปเสริมการสร้างกระตุ้นระบบรากเพิ่มแคลเซียมในหมวกรากก็จะเป็นแคลเซียมไนเตรตก็คือ สิบห้าศูนย์ศูนย์ ซึ่งก็จะมีกันในหลากหลายบริษัทที่มาร่วมในงานนะครับ อันนี้ก็คือกรณีทางดิน ส่วนในด้านของการควบคุมโรคพืชทางดิน พี่น้องเกษตรกรครับ ในลักษณะของเทคนิคในการใช้ในปัจจุบันเนี่ยเราก็ต้องเข้าใจว่า ในส่วนของผลไม้โดยเฉพาะทุเรียนต้นป่วย มีระบบรากเน่าก็ย่อมมีเชื้อราที่เป็นสาเหตุของโรคพืชก็คือเป็นทั้งไฟทอปธอราเป็นพิเทียมพิเทียมเนี่ยเขาเรียกว่าโรครากขาวเทาสเกโรเทียมเนี่ยเป็นเรียกราเม็ดผักกาดซึ่งมันจะเกิดตรงรากลำต้นใต้ดิน และก็ยังมีในส่วนของเอ่อเพิ่มเข้ามาอีกเป็นฟิวซาเรียมซึ่งอาศัยอยู่ในธรรมชาติ มันเลยกลายเป็นเรื่องที่ทำให้เกิดความเสียหายมากในระบบรากเน่าลำต้นเน่า เพราะฉะนั้นกรณีของสารเคมีก็จะมีในด้านของอย่างเช่นตัวที่ใช้ลงไปในทางระบบรากนะครับจะเป็นในส่วนของตัวเมทรักซิล หรือจะเป็นเมทรักซิลบวกแมนโคเซป หรือจะเป็นในส่วนของจุลินทรีย์ก็คือไตรซาน หรือจะเป็นสารที่ใช้ในการราดทางดิน ในกรณีสารที่ใช้ราดทางดินนั้นอาจจะเป็นตัวเอทิไดอะโซนตัวเบนารักซิลอะไรก็ตาม เป็นการลดปริมาณเชื้อในครั้งที่หนึ่งหลังจากนั้นเมื่อเราลดปริมาณเชื้อแล้วเราก็จะมีการปล่อยเชื้อจุลินทรีย์ลงไปในดิน เชื้อจุลินทรีย์เหล่านี้ก็จะเป็นสิ่งมีชีวิตเช่นไตรซานหรือเชื้อไตรโคเดอร์มาก็ไปทำหน้าที่ต่อในการควบคุมเชื้อราเหล่านี้ เพราะฉะนั้นในกรณีที่เรามีข่าวสารบางอย่างอยากจะแจ้งนะครับว่ามีงานวิจัยยืนยันผลแล้วว่า กรณีที่พี่น้องเกษตรกรใช้เชื้อไตรโคเดอร์มาคือไตรซานเนี่ยสามารถที่จะควบคุมเชื้อราทั้งไฟทอปธอราทั้งพิเทียมสเกโรเตียมอันนี้คือโรคเน่าที่เป็นประจำอยู่โลกและ ล่าสุดครับมีงานวิจัยจากหลายแหล่งวิชาการจากสถาบันการศึกษายืนยันว่า เขาสามารถหรือตัวไตรโคเดอร์มาเนี่ยสามารถที่จะไปควบคุมฟิวซาเรียมได้ด้วยดังนั้นท่านที่มีความ สงสัยและตกใจว่าและไอ้เชื้อตัวนี้มันก็อยู่ในดินได้มันก็แย่เลยทุเรียนเราต่อไปเราจะมีทุเรียนเหลือไหมเนี่ยอยู่ได้ครับ เพียงแต่ว่าให้เข้าใจระบบนะครับว่าเมื่อท่านปรับปรุงดิน ท่านใช้สารเคมีในการลดเชื้อ ราที่เป็นสาเหตุโรคพืชเราก็สามารถที่จะเติมเชื้อจุลินทรีย์ลงไปในดินได้ นี่คือทางระบบรากซึ่ง นอกจากนี้ ในด้านของแมลง ปัจจุบันแมลงในดินก็มีมากมายจะเป็นด้วงจะเป็นในส่วนของด้วงทรายนะครับหรือ กรณีที่ปลูกเล็กๆสตาร์เกิลจีจากบริษัทโซตัสก็จะเป็นสารเคมีในการกำจัดแมลงอีกส่วนหนึ่งที่ให้ทางดินให้ทางระบบรากได้โดยการหว่าน ในด้านของ ทางระบบรากนั้นส่วนใหญ่ก็จะแยกออกเป็นกลุ่ม ที่เป็นทั้งแมลงทั้งเชื้อรานะครับและก็ในเรื่องของการปรับปรุงดินในการควบคุม กระตุ้นรากหรือการสร้างรากก็มีประมาณนี้ที่ท่านจะหาดูเลือกซื้อได้ในงาน ในด้านของทางใบล่ะ พี่น้องเกษตรกรครับ ในส่วนของทางใบเนี่ยถ้าเราจะแบ่งปัจจัยที่ผมได้อธิบายมาแล้วตั้งแต่ เมื่อวันจันทร์และ อังคารที่ผ่านมา เราก็ทราบกันนะครับว่าปัจจัยนั้นมีแบ่งออกเป็นสองส่วนก็คือใช้บำรุง และก็ใช้ในส่วนของ ปัจจัยในเชิงปกป้องคุ้มครอง ปกป้องคุ้มครองมีสารกำจัดแมลงสารกำจัดเชื้อราสารกำจัดโรคพืชนะครับโรคพืชก็แบ่งเป็นเชื้อราเป็นแบคทีเรียเป็นไวรัสอะไรก็ตาม ประเด็นตรงนี้เนี่ยในงานมีครบถ้วน คือเราต้องเข้าใจนะครับ ผมมีโอกาสเนี่ยไปร่วมงานในหลายๆงาน มีประเด็นหนึ่งที่อยากจะพูดกันแบบตรงไปตรงมา พี่นักกรถือว่าท่านเป็นผู้ที่มีการพัฒนาท่านก็ไปฟังคำบรรยายนะครับจากบรรดานักวิชาการจากผู้เชี่ยวชาญ ว่าถ้าเรามีปัญหาแมลงตัวนี้เราต้องใช้สารเคมีในกลุ่มหนึ่งกลุ่มสามกลุ่มห้ากลุ่มเจ็ดกลุ่มสิบเอ็ดอะไรก็ตาม ท่านก็พยายามปรับกลุ่ม ในการใช้สารกำจัดแมลง เพราะท่านปรับกลุ่มแล้วปรากฏว่า สรุปไม่ได้ผลเท่าที่ควร ท่านก็มาถามแล้วก็มาเปรยแล้วก็มีอาการบ่นด้วยว่าเนี่ยผมก็ทำทุกอย่างแล้วเนี่ยปรับกลุ่มหนึ่งกลุ่มสามกลุ่มห้า เอ กลุ่มสามอะไรก็ว่าไปนะครับ ผมเรียนอย่างนี้ คำว่ากลุ่มของสารเคมีนั่นคือ กลไกในการที่สารเคมีนั้นเขาไปทำลายแมลงที่จุดไหนถูกตัวตายทำลายระบบประสาททำลายในระบบทางเดินอาหารเข้าไปทำลายในส่วนแหล่งสะสมโปรตีนอันนี้คือกลไก แต่ว่าในด้านของเทคนิคสิครับ พี่น้องเกษตรกรต้องเข้าใจนะครับว่าถ้าเรามีสารเคมีใน กลุ่มหนึ่งที่เรารู้จักในนามของชื่อสามัญ เรารู้จักชื่อสามัญเราปัจจุบันเนี่ยเวลาที่ไปซื้อสารเคมีเขาจะบอกว่าเป็นกลุ่มไหน ชื่อสามัญถ้าซ้ำกันก็แสดงว่าสารเคมีตัวเดียวกัน แต่ถ้าเป็นกลุ่ม กลุ่ม ของสารเคมี กลุ่ม สาม เอ สี่ เอ ห้า บวก บี อะไรก็แล้วแต่ครับอันนั้นเป็นกลไกการทำงาน เพราะฉะนั้น เวลาที่เรามาเจอปัญหาศัตรูพืช ถ้าเป็นศัตรูพืชที่เกิดขึ้นอาจจะเป็นลักษณะของเพี้ยไก่แจ้ก็ไม่ได้รุนแรงอะไรเราก็สามารถควบคุมได้ในสภาวะหนึ่งแต่ถ้าในสภาวะบางช่วงที่มีความรุนแรงเราควบคุมไม่อยู่นะครับ กรณีของ แมลงต่างมาเป็นเพี้ยจักจั่นฝอย ซึ่งจะเกิดขึ้นในช่วงที่อากาศร้อนแห้งแล้งสารเคมีบางตัวก็เอาไม่อยู่เพลี้ยไฟ นะครับสารเคมีบางชนิดเอาอยู่บางชนิดเอาไม่อยู่ในปัจจุบันเนี่ยจึงกลายเป็นประเด็นปัญหาขึ้นมาเมื่อศัตรูพืชระบาดรุนแรง เราอาจจะต้องใช้สารเคมีสองกลุ่มหรือสามกลุ่มคือกลไกการไปทำลายเนี่ยมันจึงแตกต่างกันอีกส่วนหนึ่งทำลายในระบบประสาทอีกส่วนหนึ่งไปทำลายแหล่งโปรตีนอีกส่วนหนึ่งไปทำลายท่ออาหารและคุณสมบัติของสารเคมีในการกำจัดแมลงตกค้างได้อยู่ได้นานกว่า ดังนั้น เวลาที่พี่น้องเกษตรกรเข้าไปในงานขายก็ลองสอบถามครับว่า ถ้าเรามีปัญหาในด้านของแมลงตัวนี้ ผมยกตัวอย่างง่ายๆเอาอย่างเช่นสมัยก่อนเราก็ใช้อาบา เมกตินปัจจุบันเอาไม่อยู่เราก็เปลี่ยนมาเป็นอีบาเมกติน อีบาเมกตินใช้มาสักระยะหนึ่งเอาไม่อยู่อีกเราก็เปลี่ยนมาเป็นในส่วนของสารพื้นฐานเป็นโอเมโทเอต กลับมาเอาปรับไปเป็นโปรฟิโนฟอส พอเอาไม่อยู่อีกก็ปรับไปเป็นในส่วนของไทยามีท็อกแซม ยังไม่อยู่อีกเราก็ปรับมาเป็นกลุ่มสารที่มา ช่วยในกระบวนการจะเป็นยับยั้งการลอกคราบนะครับควบคุมบูโปรเฟซิน นี่คือกลุ่มปัจจัยที่พี่น้องเกษตรกรเวลาที่ไปดูในกิจการงานขายเนี่ยเราก็ต้องสอบถามเพื่อหาความรู้ว่าสารเคมีกลุ่มนี้คืออะไรทำหน้าที่ตรงไหนและถ้ามันมีความรุนแรงเราจะต้องไปใช้สารเคมีกลุ่มไหนเพิ่มรวมถึงสารที่จะไปเสริมประสิทธิภาพ ก็เรียกว่ารายการสารจับใบสารเสริมเพศภาพมีรายการแถมมากทีเดียว ลองไปดูนะครับ บริษัทเจียไตก็แถมเป็นรายการพิเศษเหมือนกันสำหรับเบสบอลและก็ในทุกๆบริษัท เพื่อที่จะอะไรเพื่อที่จะเอาไปเสริมฤทธิ์ดังนั้นในกลุ่มของสารกำจัดศัตรูพืชเนี่ยผมจึงย้ำว่า เราควรจะต้องดูในรายละเอียด และ เราเริ่มจากสารพื้นฐานเป็นสารควบคุมที่มีประสิทธิภาพหลังจากนั้นก็จะเป็นสารบวก สองชนิด บางตัวสามชนิดและก็ยังมีสารที่เพิ่มประสิทธิภาพเข้าไปเราก็สามารถที่จะมีสารสำรองไว้ในการจัดงานขายในระยะ ห้าหก เดือนข้างหน้านี้เพราะว่าศัตรูส่วนใหญ่จะเป็นศัตรูที่เกิดขึ้นในช่วงฝนและก็ศัตรูที่เกิดขึ้นในช่วงแล้งส่วนใหญ่จะเป็นในด้านของแมลงที่ไปทำลายใบอ่อน ในด้านของสารที่จะเพิ่มประสิทธิภาพคุณภาพของใบเราทราบดีครับว่าก็จะมีทั้งปุ๋ยทางใบอาหารเสริมทางใบอาหารเสริมสูตรรวมธาตุอาหารเดี่ยว มีเสร็จสรรพครบถ้วนในงานจะมีรายการห้าแถมหนึ่งด้วยนะครับเพราะว่ากลุ่มธาตุอาหารเสริมอย่างเช่นอของทีมเกษตรของแอปพลายเคมของบริษัทเทคโนครอปเทคโนครอปเองจะมีผลิตภัณฑ์พิเศษที่ สามารถจะมาร่วมในกิจกรรมตรงนี้ผมก็เลยต้องขออนุญาต ประชาสัมพันธ์ในงานนะครับไม่ลืมนะครับวันพุธที่สิบสองและพฤหัสที่สิบสามมิถุนายนนี้เราพบกันที่ชัยพฤกษ์เกษตร Drive to ท่านที่มาจากท่าไม้พาน สี่แยกเขายาตรงไปก็อยู่ด้านซ้ายมือท่านที่มาจากเขตมะขามเขตเมืองท่านมาจากทางปากแซงนะครับก็ยูเทิร์นกลับตรงเขาระยา ท่านที่มาจากในเมืองเลี้ยวขวาเขาระยาลงไปทางด้านปากแซงเรามี อาหารเครื่องดื่มไว้คอยต้อนรับอิ่มทั้งวันอร่อยทั้งวันก็ไม่มีวันหมดซึ่งก็เป็นที่ ทราบกันดีนะครับว่า คุณทัพทิมพิทักษ์สันติสุขก็จะดูแลห่วงใยในเรื่องนี้เพราะว่าพี่น้องเกษตรกรที่มาจะต้องมีความสุขต้องได้อิ่มอร่อยแล้วก็ได้สินค้าที่ดีมีคุณภาพ ในด้านของคุณติ่งนะครับและคุณเก๋ก็คอยต้อนรับพี่น้องเกษตรกรอยู่ตลอดทั้งสองวันนี่คือการจัดงานขายของชัยพฤกษ์เกษตร Drive to ในวันพุธที่สิบสองและพฤหัสที่สิบสามมิถุนายนนี้ครับ ช่วงนี้ฝากสิ่งที่ดีๆจากผู้ให้การสนับสนุนรายการของเราก่อนนะครับ
โทนิก อะโทนิกคือสาร เอ็น ซี พิเศษที่เข้มข้นและมากด้วยคุณภาพที่อยู่คู่กับเกษตรกรตลอดมา เพราะอะโทนิกได้รับการพัฒนาให้เป็นสารพลังงาน ส่งเสริมการสร้างราก กระตุ้นการแตกใบและดอก ส่งเสริมการเจริญเติบโตของผลเป็นอย่างดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ในสภาพดินฟ้าอากาศแปรปรวน ใช้อะโทนิกที่ จากเกษตรกรมากว่า ห้าสิบ ปี บริษัทเจียไตจำกัดนำสิ่งดีๆสู่เกษตรกร โท นิก อะโทนิกคือสาร เอ็น ซี พิเศษที่เข้มข้นและมากด้วยคุณภาพที่อยู่คู่กับเกษตรกรตลอดมา เพราะอะโทนิกได้รับการพัฒนาให้เป็นสารพลังงานส่งเสริมการสร้างรากกระตุ้นการแตกใบและดอกส่งเสริมการเจริญเติบโตของผลเป็นอย่างดีโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ในสภาพดินฟ้าอากาศแปรปรวนใช้อะโทนิกที่อัตราสอง นิกได้รับการไว้วางใจจากเกษตรกรมากว่า ห้าสิบ ปี บริษัทเจียไตจำกัดนำสิ่งดีๆสู่เกษตรกร
ปัจจุบันการผลิตพืชผลทางการเกษตรต้องประสบกับปัญหาความเสียหายอย่างมากทั้งดังนั้นแนวทางหนึ่งที่ใช้ในการแก้ปัญหาคือเกษตรกรต้องเพิ่มปริมาณน้ำหนักต่อต้นหรือต่อไร่และเพิ่มมูลค่าสินค้าของผลผลิตห้างหุ้นส่วนจำกัดทีมเกษตรได้นำเข้าอาหารเสริม ที เค ซอ ห้า เป็นอาหารเสริมที่ใช้เพิ่มน้ำหนักและคุณภาพรวมถึงป้องกันผลแตกผลร่วง
ซื้อได้ที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีทุกสาขา
ไพราคอไพราคอไพราคอสารป้องกันและกำจัดเชื้อราออกฤทธิ์ป้องกันและรักษาไพราคอระยะปลอดฝนสั้นดูดซึมเข้าสู่ใบพืชได้อย่างรวดเร็วยับยั้งการระบาดของโรคใบติดใบไหม้แอนเทรคโนสและราสีชมพูในทุเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพทุเรียนปลอดโรคชาวสวนถูกใจใช้ไพราคอสินค้าคุณภาพจากบริษัทกรีนลีฟจำกัด
ปุ๋ยคือธาตุอาหารของพืช ปุ๋ยเคมีทำหน้าที่ส่งเสริมการเจริญเติบโต ปุ๋ยอินทรีย์ปรับปรุงดิน ดินดีต้องมีอินทรีย์วัตถุมาก ปุ๋ยดีต้องมีธาตุอาหารพืชครบถ้วนตามฉลาก
ทั้งหมดนี้มีอยู่ใน ปุ๋ยคนเขียว ปุ๋ยคนเขียวคือปุ๋ยเคมีที่มีปุ๋ยอินทรีย์อัดแท่งผสม จึงช่วยให้พืชต้นใหญ่ ใบงาม ออกดอกดีมีผลดก และที่สำคัญยังแก้ปัญหาดินเสื่อม ปุ๋ยคนเขียวมีให้เลือกหลายสูตร
ทุกสูตรนี้ผลิตโดย บริษัทออร์แกนิกจำกัดที่
หาซื้อปุ๋ยคนเขียวได้ที่ชัยพฤกษ์การเกษตรทุกสาขา ต้องการปุ๋ยครั้งใดใช้ปุ๋ยคนเขียว
ครับท่านสามารถที่จะหาซื้อได้ที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ใกล้บ้านท่าน สินค้าทั้งหมดที่เราได้ประชาสัมพันธ์นะครับและก็ที่อยู่ในบริษัทต่างๆก็จะมี งานขายในวันนี้ ย้ำนะครับวันนี้พุธสิบสองและพฤหัสสิบสามมิถุนายนเราพบกับรายการพิเศษที่ชัยพฤกษ์เกษตรไดรสูตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นลุ้นรางวัลใหญ่อิ่มอร่อยทั้งวันกับชัยพฤกษ์เกษตรไดรทู สำหรับวันนี้เวลาของเราหมดลง พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขกันทุกๆท่าน สวัสดีครับ